สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาบอกเล่าประสบการณ์ของตัวเราเองนะคะ จากผู้หญิงที่ไม่ได้เรียนหนังสือ อ่าเขาเรียกอะไร ไม่ได้เรียนภาษาเยอรมันนะคะ อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้นะคะ อ่า แต่สามารถสื่อสารได้ ฟังรู้เรื่องนะคะ ก็เลยจะมาบอกเล่าประสบการณ์ตัวเอง ได้ทำใบประกันให้แฟนมาเยี่ยมเยียนที่ประเทศเยอรมันนะคะ ส่วนข้อมูลหรือว่าอะไรมากมายเนี่ยที่ไปสอบถามมาจะมาบอกเล่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ แต่เราจะมาบอกเล่าว่าประสบการณ์ของเราก็คือสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ สิ่งที่เขาขอนะคะ พาสปอร์ตของตัวเราเอง นี่สิ่งที่เขาขอ Copy พาสปอร์ตของผู้ที่เราประกันนะคะใบเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือนเท่านั้นเองนะคะ ถึงฐานเงินเดือนจะน้อย เราเนี่ยฐานเงินเดือนน้อยนะคะ คือต่ำสุดเลยนะคะ แต่ก็สามารถประกันผู้ที่จะมาเยือนได้นะคะ แล้วก็องค์ประกอบโดยรวมมีอีกเยอะกว่านี้นะคะ แล้วก็ได้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะถือไปอขอวีซ่าที่เมืองไทย สิ่งที่ต้องดูนะคะ สิ่งที่จะไม่ผ่านเกณฑ์ในการขอวีซ่านะคะ ด้านหลังเจ้าหน้าที่ได้แนะนำมานะคะว่า ด้านหลังจะมีแค่เพียงชื่อบริษัทที่เราทำงานอยู่เท่านั้นนะคะ ถ้ามีมากกว่านั้นแสดงว่าคุณต้องอ่านให้ดีๆนะคะ ก่อนที่จะส่งใบนี้ไปที่เมืองไทยเพื่อขอวีซ่านะคะ ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ แสดงว่าคุณอาจจะไม่ผ่านหลักเกณฑ์นะคะจะต้องมีเพียงชื่อบริษัทหรืออบริษัทที่เราทำงานแล้วก็ชื่อบริษัทหรือว่า Selbstständig ของคุณเท่านั้นนะคะ แล้วก็คุณมีกำหนดระยะเวลาแค่หกเดือนนะคะ จากวันที่เขาออกใบให้นะคะ นี่คือทางเจ้าหน้าที่แนะนำมา แล้วก็มีอีกนะคะว่า คุณจะต้องเตรียม Copy Passport ทาง พี ดี เอฟ นะคะ ส่งอีเมลให้เขา ถ้าสมมุติว่า Copy ที่คุณถือไปนั้นไม่ชัดเจนนะคะ สิ่งสำคัญเลยคือต้องชัดนะคะ ทาทางทางคนที่เราประกันมาเนี่ยนะคะ แล้วเขาแนะนำมาว่าเรารู้ใช่ไหมว่าใบนี้คือใบอะไร เราก็บอกว่าพอจะทราบ เขาก็เลยบอกแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะว่าคุณจะต้องทราบนะคะว่าใบนี้คือใบรับประกันผู้มาเยือนกรณีที่ผู้มาเยือนก่อเหตุอะไรก็ตาม คุณจะต้องเป็นผู้รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือกฎหมายของเยอรมันนะคะ ต้องต้องทราบเนาะ ก็เลยจะมาบอกกล่าวเพื่อนๆกัน คนไหนที่อยากลองประกันใครสักคนหนึ่ง ญาติพี่น้องเรามาเยือนที่เยอรมันก็สอบถามเข้ามาได้ ใครอยากได้แบบฟอร์มก็ทักมาได้นะคะ ลองดูนะคะ ประสบการณ์ชีวิตนะคะ แล้วก็จะมาบอกกล่าวกันอีกทีนึงนะว่ามีข้อใดบ้างที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ของเขานะคะ เพราะว่าสอบถามมาหมด คือเข้าไปในเขตเนี่ยสองวัน ก็คือทำทำมีใบนัดมาเนี่ยคือสองวัน คือกลัวจะไม่ได้ก็เลยต้องนัดเลยสองวันนะคะ เอกสารจะได้ครบถ้วน เพราะว่าจะบินอยู่แล้วก็เลยอยากให้แน่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกเล่ากันอีกทีหนึ่งว่า หลักเกณฑ์ใดที่ไม่เข้าการขอใบรับประกันผู้มาเยือนนะคะ ถ้ายังไงก็รอติดตามกันนะคะ ว่าผู้มาเยือนจะได้มาเยือนประเทศเยอรมันหรือเปล่านะคะ ฝากคลิป Kitty and Way เอาไว้ด้วยนะคะ ติดตามกันทางช่อง YouTube เนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะทำคลิปมาแชร์บอกเล่ากันต่อ